สวัสดีครับอยู่กับคงคิดครับเพจผ่านในช่วงคิดจะซิ่งครับ พาน้องๆนะฮะมาดูพี่เก๋เอารถคันใหม่เว้ย
เฮ้ยพี่เก๋เอารถใหม่เหรอ
ตอนแรกเมื่อวานอ่ะวันนั้นกูมาเขาจะเอาแค่ซิตี้ไปมาเลยสัตว์ไปเอาซีวิกมา
เฮ้ยเก๋ซีวิกแล้วเหรอ
เขาเรียกเก๋ซีวิกมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนั่นสีหน้าคนเป็นหนี้นะ เป็นไงบ้างความรู้สึกได้รถคันใหม่ไหนบอกน้องๆหน่อยดิ
ดีใจครับเป็นรถป้ายแดงคันแรกในชีวิตผมครับจริงๆ
นี่
มีรถมาทั้งหมดกี่คันละ
7 คันคันนี้คันที่7แต่ไม่เคยมีป้ายแดงเลย
เอาผู้หญิงบนรถมากี่คนละ
พูดไปเรื่อยเอาอกเอาใจเอาเข้ามานั่งดูแล
อ๋อ
ไปส่งไปรับอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีกันบ้างครับ
อ๋อแต่นี้ป้ายแดงคันแรก
ป้ายแดงคันแรกเลย
พี่เก๋เขาถามว่าแล้วเวลาจะจอดรถฟาดกับผู้หญิงในไฟมันจะดับให้ไหมครับ ไม่ดับใช่ไหมอุ้ยไฟไม่ดับนะคันนี้
เหมือนคันนั้นเลยอ่ะ
ต้อง ปิดแอร์ดับเครื่องอีกแล้วนะเนี่ย
หลังรถไม่เอาไม่ต้องพูด
เยี่ยไปเอารถพี่มาสบู่โดดด้วย
วันนั้นบอกว่าต้องปิดแอร์ดับเครื่องเหงื่อแตก
เยี่ยไฟสว่าง มึงก็เอาเรื่องพูดเล่นมาพูดจริง
อะไรมึงอะไรของมึงกันเนี่ยเขาสอนกูอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ทำไม่เป็นต้องไปดู YouTube อีก
คิดนานไหมพี่กว่าจะซื้อคันนี้
ไอ้เยี่ยนู่นเลย ไอ้เยี่ยนู่นเขายุเลยน่ะ
คิดเหรอ
ไอ้ตัวนั้นน่ะตัวดีเลยไม่แต่คิดอยู่นานแล้วอยากได้รถใหม่กับเขาบ้างอายุมันก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยตอนแรกไม่อยากจะซื้อหรอกตอนแรกจะมาเอาซิตี้แฮชแบ็กดูไปดูมาไอ้นั่นมันยุก็เลยเอาซะเลย
ทำไม
ดูข้างในนี่โอ้โหนี่เห็นนะ นี่ที่เก็บของแม่งแบบเก็บของแบบอุ้ย
สวยดูโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยวางไอ้เหี้ยเขาแถมถุงยางให้ด้วยปะน่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮีย
อุ้ยพี่เก๋ไอ้เหี้ย
โอ้โหอีเลว
มึงไปเจอซีวิคคันนี้นะมึงหนีไปไกลๆเลยนะ
นะแล้วเดี๋ยวกูต้องเอาไปให้แม่กูเจอไม่เหี้ยนี่เล่นอะไรเนี่ย มาผมไปถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะขอบคุณมากครับจานเต้
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
เขามี pod มาขายด้วย pod บุหรี่มาขายด้วยพี่เก๋ดูดิ pod บุหรี่มั้ยเนี่ย
รุ่นไหนเนี่ยลองดูดิ
เฮ้ยไม่ต้องเอาทิชชู่
ควันก่อนไม่มี ควันไม่มีควัน
เย้
เย
เย้
้
เดี๋ยวกลับมากระทายก ยิ้มหน่อยครับผมยิ้มหน่อยครับผม1 2 3 4เฮ้ยนี่คิดจะซิ่งคันนี้เขายังไม่เคลือบแก้วนะเว้ยลูกค้าคนไหนสนใจนะฮะเป็นสปอนเซอร์รถจานเก๋นะครับขาดเคลือบแก้ว ติดต่อผมมาได้เลยนะ inbox เพจผ่านมาเดี๋ยวจัดการให้ ไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะในช่องเพจผ่านในช่วงคิดจะซิ่งครับเดี๋ยวไงก็ไปตีซื้อหวยได้นะตามสบายนะ ดีครับ